MD System Control and Service สวัสดีครับ คุณรู้หรือไม่ว่าแผ่นกรองอากาศนั้นมีแบบไหนบ้าง และผมเชื่อว่าใครหลายๆคนก็ยังไม่รู้ว่าแผ่นกรองนั้นมีแบบไหนบ้าง และแต่ละแบบนั้นมีการทำงานแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปดูกันครับ เครื่องกรองอากาศชั้นนำที่สามารถดักจับฝุ่นและเชื้อโรคต่างๆได้นั้น จะมีแผ่นกรองมากถึง 3 ประเภทด้วยกัน เพื่อกรองสิ่งต่างๆ ในความละเอียดที่แตกต่างกัน เรียงจากแผ่นนอกสุดไปจนถึงแผ่นในสุด ที่ผมจะพามานำเสนอดังต่อไปนี้ แผ่นแรกเลยครับผม แผ่นกรองหยาบหรือ Nylon Filter แผ่นชั้นนอกสุดนี้จะกรองฝุ่นที่มีอนุภาคขนาดใหญ่ เช่น เส้นผม ขนสัตว์ ฝุ่นที่ติดมากับเสื้อ หรือฝุ่นที่สามารถเห็นด้วยตาเปล่า แผ่นกรอง Nylon Filter ก็จะเป็นชั้นแรกในการดักจับฝุ่นนั่นเองครับ ต่อกันด้วยแผ่นที่ 2 ครับ แผ่นกรองฝุ่นหรือ HEPA Filter เครื่องกรองอากาศที่มีประสิทธิภาพสูง มักจะใช้ HEPA Filter หรือ High Efficiency Particulate Air Filter ที่ทำจากเส้นใย Fiberglass เพราะสามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้อย่างแน่นอน เนื่องจากแผ่นกรอง HEPA Filter สามารถกรองสิ่งปนเปื้อนที่เล็กถึง 0.009 ไมครอน ได้ถึง 99.97% แปลว่านอกจากฝุ่นแล้วยังกรองเชื้อโรคและแบคทีเรียได้อีกด้วยครับ และสุดท้ายครับ แผ่นกรองชั้นที่ 3 แผ่นกรองกลิ่น carbon filter แผ่นกรองกลิ่นนั้นจะบรรจุสารคาร์บอนกัมมันต์ ซึ่งจะสามารถช่วยดูดซับกลิ่นไม่พึงประสงค์ต่างๆภายในห้องได้ แผ่น carbon filter นั้นนอกจากจะสามารถทำให้หายใจได้สะดวกมากขึ้นแล้ว แผ่นกรอง carbon filter ยังสามารถช่วยในเรื่องของอาการภูมิแพ้และการระคายเคืองต่างๆ ลดลงได้อีกด้วย ช่วยได้เยอะขนาดนี้ก็อย่าลืมดูแลแผ่นกรองอากาศให้สะอาดอยู่เสมอ และเปลี่ยนเมื่อถึงเวลาเพื่อสุขภาพที่ดีต่อตัวคุณเอง และคนที่คุณรักภายในบ้าน เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมทุกท่าน หลังจากที่ได้รู้ว่าแผ่นกรองแต่ละแบบนั้น มีการทำงานที่แตกต่างกันอย่างไร อย่าลืมเลือกแผ่นกรองอากาศให้เหมาะสมกับสภาพอากาศภายในห้องด้วยนะครับสำหรับวันนี้ MD System Control and Service จำกัด ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ อากาศที่สะอาด สุขภาพที่ดีของคุณ คือความภูมิใจของเรา